I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have,
สวัสดีค่ะพี่ต๊อ
somebody.
ค่ะ
ครบรอบทำสีและ มีสีในใจไหมคะ
เออพี่อยากได้บอลบอลหน่อย
บอลบอลบอลก็คือคล้ายๆเดิม
ใช่ใช่
อันนี้ออกเทาแล้วนะ
ค่ะ
แอสเนาะ อันนี้ก็คือ จะอยู่ประมาณแบบว่า อย่างนี้เลยอ่ะพี่ต๊อ
อืม
เอาโทนเดิมไหมหรืออยากให้มันมีความเป็นทองขึ้นมา
เออเอาทองทองขึ้นมานี่
ประมาณนี้ไหมคะ ประมาณนี้เนาะประมาณ
อันนี้ก็ได้นะ
อ๋อเก้าสว่างเลยเหรอ สว่างเหมือนเดิม
ใช่
อ๋อชอบให้สว่างเหมือนเดิมพี่ต้องมีไฮไลท์ปลายเดิมอยู่แล้วอะอยากได้เป็นเส้นไฮไลท์หรืออยากฟอกเหมือนเดิมทั้งหมดชอบแบบไหนคะ
พ่อก็ได้
ฟอกทั้งหมดดีกว่าเนาะเนาะมันก็จะเป็นเหมือนเวลาที่ผมงอกออกมามันก็จะเป็น two-tone ตรงนี้ ประมาณนั้น เหมือนเดิมแล้วก็สีจะเป็นประมาณไหนนะคะ
อันนี้เลย
ประมาณบอลทอง
อืม
โอเค โอเคเดี๋ยวเราชมกันเนาะว่าจะเป็นยังไงอันดับแรกเราจะต้องทำการฟอกแพ้ง่ายไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาหนังศีรษะเราสามารถฟอกชิดหนังศีรษะได้เลยเนาะ ได้ reference เสร็จแล้วก็เริ่มเลยค่ะวันนี้น้องอเบลดูแลสีผมให้พี่เตาะนะคะขั้นตอนแรกเราก็ฟอกก่อนเลยนะคะเราจะฟอกด้วยกัน2รอบนะคะด้วย undercoat สีผมที่ลูกค้าต้องการก็คือเป็นบลอนด์ทองก็ไม่ต้องฟอกถึง3รอบนะคะรอบแรกก็จะ30นาทีอันนี้รอบ2เราก็จะเริ่มเติมและ เริ่มเก็บรายละเอียด ที่ยังตกหล่นอยู่นะคะฟอกแล้วก็จะเป็นทิ้งเวลาไว้อีก30นาทีนะคะแล้วก็ที่สำคัญต้อง save ทุกขั้นตอนมากๆนะคะ ลดการระคายเคืองทั้งหนังศีรษะแม้กระทั่งใบหูที่อ่อนโยนมากๆเราก็ต้องให้ความสำคัญเนาะเพราะว่าการฟอกนี่ก็คือค่อนข้างไปเปิดเกล็ดผม มากๆแล้วก็รวมถึง การระคายเคืองของหนังศีรษะของลูกค้าสำคัญมากๆแล้วค่ะได้ที่แล้วค่ะเราก็เดี๋ยวนำลูกค้ามาล้างเนาะ เราก็จะมีการบำรุงก่อนที่จะมาทำสีเป็นการเติมฟิลเลอร์ผมนะคะให้มีเนื้อผมที่อวบอ้วนขึ้นเวลาที่เราทำสีจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่แห้งเกินไปนะคะเสร็จแล้วค่ะมาดูผลงานการฟอก2รอบของเรานะคะก็จะประมาณนี้เนาะ นะคะ ก่อนที่เราจะ ลงสีผมทุกครั้งนะคะเราจะต้องมีตัว save หนังศีรษะอีกรอบหนึ่งนะคะเป็น Steel Cap นะคะตัวนี้ชื่อ Steel Cap ของ L'Oreal Professional นะคะ ช่างน้องอเบลก็จะนี่แหละค่อยๆนวด เหมือนอารมณ์สปานิดๆนะคะ ลดการระคายเคืองให้หนังศีรษะได้ดีมากๆนะคะ ลูกค้าก็จะสบายผ่อนคลาย เหมือนอารมณ์มาทำสีผมและทำสปาไปด้วย หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการเป่าแห้งสนิทนะคะ เป่าผมให้แห้ง ก่อนที่เราจะลงสีผมนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสีแฟชั่นต้องแห้งสนิทจะทำให้เม็ดสี ติดแน่นมากขึ้นนะคะ เราจะถ้าเป็น โทนเนอร์เราจะไม่ได้ทำให้แห้งสนิทขนาดนี้ แต่เราต้องการให้สีผมติดแน่นนะคะ ต้องแห้งสนิทแล้วก็เซฟดีๆมากๆนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการลงสีผมแล้วค่ะ วันนี้ เลือกโทนสว่างเป็นบลอนด์ทองนะคะ วันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์เป็นออร์แกนิก ให้พี่เต๊าะนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าเก่าแก่ ยาวนานมากๆนะคะ เป็นลูกค้าประจำ ที่ดูแลกันมายาวนาน เกือบ10 ปีเลยทีเดียว นี่ค่ะ ช่างน้องอเบลก็ค่อยๆลงแบ่งผมทีละน้อยๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะลงโคนต่อปลายเลย เพราะฉะนั้นก็จะต้องให้ความสำคัญกับการแบ่ง ที่ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ ในแต่ละชั้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ได้ครบเวลาแล้ว เราก็ถึงขั้นตอนการมาล้างนะคะ ก่อนล้างเราก็จะทำการ ล็อกสีอีกครั้งหนึ่งโดยการนวด ให้ซึมเข้าไปเป็นการ double lock อีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะใช้แชมพูสระผม เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการตัดซอยนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่ยาวมากหรอกค่ะ แต่ว่าก็คือ คุณจะเป็นคนที่ตัดให้ลูกค้าผู้ชายทุกท่านที่มาใช้บริการที่นี่นะคะ เป็นการเก็บรายละเอียดนิดหน่อยให้เข้าทรงนะคะ มีสีที่สวยแล้วก็ต้องมีผมที่เข้าทรงด้วย จะได้มั่นใจ เพราะว่า นี่พี่ตอจะใช้ทรงผมในการเดินทางด้วยนะคะ ก็คือการตัดก็เป็นการไล่เฟดนะคะ เราจะใช้เบอร์3ก่อนด้านบนเนาะ แล้วก็เบอร์2 แล้วก็เบอร์1ตามมา เพราะว่าของพี่ต้อไม่ได้ต้องการที่จะให้เป็นขาวมาก ก็จะแบบให้มีความเป็น หวานอยู่นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะไถๆไป แล้วก็ค่อยๆเก็บรายละเอียด แล้วก็เดี๋ยวใช้กรรไกรเก็บทรงอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นการปรับแก้รูปศีรษะให้เรียวที่สุดเท่าที่จะเรียวได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเป็นงานเป่า วันนี้ยังไม่ได้ใส่ setting นะคะ เป็นงานไดๆเป่าๆก็จะเข้าทรงประมาณนี้นะคะ ผมทรงประมาณนี้ก็จะตัดสักประมาณ เดือนครึ่งนะคะ ก็จะเจอกันและกับผมความยาวประมาณนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ต๊อกค่ะ ที่แวะมาเช็คอินที่ร้านกุลแฮร์ดีไซน์มหาสารคาม ผู้หญิงอย่าหยุดสวย ผู้ชายก็อย่าหยุดหล่อนะคะ อย่าลืมนะคะ ทรงผมดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สุดท้ายขอจบด้วยภาพ หล่อๆเท่ๆของนายแบบของเราวันนี้นะคะ